ครับ
ครับผมแก่นนครดาบรันสารคามครับ
เจอกับคู่ปรับเก่าดิ
ครับ
เคยโดนน็อกเข้ามาใช่ไหม
ครับ
ยกไหนวันนั้น
ยกสาม
นานยัง
ก็น่าจะ2 ปีได้
2 ปีนะลืมเรื่องราวเก่าๆวันนี้มาลุยกันใหม่วันนี้ร้อยเท่าไหร่138
ใช่ครับ
เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินจุดสองครับ
เกินจุดสองนะซ้อมอยู่กับผู้กองรัน
ครับ
กี่วันซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
ซ้อมเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าเราประเภทยังไง
ก็ได้หมดครับ
ได้หมดนะ
ครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปนี่ได้เปรียบเสียเปรียบเขาไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอเอาเราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว
ก็70 กว่าไฟต์ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
น้ำหนักปล่อยๆ66ครับ ปีนี้19ครับ
สามไฟต์ล่าสุดเป็นไงบ้าง
ก็แพ้สองชนะหนึ่ง
ล่าสุดเป็นไง
ล่าสุดแพ้นอกครับ
แพ้นกนะ
ครับ
วันนี้กลับมาเจอกับแสงเทียนจิวครั้งหนึ่งเขามีอะไรบ้างแสงเทียนจิวที่ชก
ก็มีทุกลูกครับ
ทุกลูกนะ
ครับ
เรางัดอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็เราดูบนเวทีครับ
แล้วแต่จังหวะเขาจะมานะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับผมแก่นนครดาบรันสารคามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมแสงเทียนจิ๋ว799ครับ
นี่เจอกับแก่นนครนะวันนี้ราย 138วันเช้าเรามาเกินอะไร
ครับ 17ครับ
จุดเจ็ดเราก็ซ้อมอยู่เฮียตีนะ
ครับ
กี่วันซ้อมมา
เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนนะเราประเภทยังไงฝีมือหรือมวยเข่า
ไม่ขอ
มวยเข่านะเราสูงเท่าไหร่
175
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
68
ปีนี้อายุ
21 ปีครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
ประมาณ 50ได้
สัก 50-60น่าจะมีนะสามไฟต์หลังเป็นไงผลงาน
สองไฟหลังแพ้
แพ้หมดเลยเหรอ
ชนะ ไฟที่แล้วชนะครับ
ชนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
138
138นี่โอเคไหมต้องคุมไหม
คุมอยู่
สัก4-5 โลน่าจะมีนะ
ใช่
เราเป็นคนจากจังหวัด
โคราชครับ
ฝากแฟนคลับโคราชหน่อยเชียร์กันหน่อยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ